ฝันว่างูใหญ่ไล่กัด หรือโดนงูกอดรัดแน่น ถ้าคุณฝันว่ามีงูตัวใหญ่ไล่กัด หรืองูกอดรัดแน่นจนขยับไม่ได้ ความฝันนี้มักไม่ได้หมายถึงอันตรายจริง แต่สะท้อนถึงแรงกดดัน หรืออิทธิพลบางอย่างในชีวิตที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ด้านการงาน ฝันนี้บอกว่า คุณอาจกำลังถูกกดดันจากงานใหญ่ ผู้ใหญ่ หัวหน้า หรือความคาดหวังสูง งูที่รัดแน่น หมายถึงงานหรือหน้าที่ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด แต่ยังหนีไม่ได้คำแนะนำคือ อย่าฝืนเงียบ ควรค่อยๆ แก้ทีละจุด และขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น ด้านความรัก ในแง่ความรัก งูใหญ่ที่รัดแน่น อาจหมายถึงความสัมพันธ์ที่ผูกมัดมากเกินไป มีความหึงหวง หรือควบคุมกันสูง ถ้างูไล่กัด แปลว่าอาจมีความกลัว การทะเลาะ หรือปัญหาที่หลีกเลี่ยงอยู่ ควรเปิดใจคุยกันด้วยความตรงไปตรงมา ด้านสุขภาพ ฝันแนวนี้มักเกิดจากความเครียดสะสม อาการอึดอัด แน่นหน้าอก หรือพักผ่อนไม่พอ ร่างกายกำลังส่งสัญญาณว่า คุณควรผ่อนคลายและดูแลตัวเองมากขึ้น สิ่งที่ควรระวัง ช่วงนี้ควรระวังการตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ หรือยอมทนกับสิ่งที่ทำให้คุณอึดอัดเกินไป อย่าปล่อยให้ความกลัวควบคุมการตัดสินใจของคุณ วิธีแก้ฝันหรือเปลี่ยนฝันร้ายให้เป็นดี ตื่นมาแล้วตั้งสติ บอกตัวเองว่าเป็นเพียงความฝัน ก่อนนอน สวดมนต์หรือไหว้พระสั้นๆ ขอให้สิ่งอึดอัดคลี่คลาย เชื่อกันว่าจะช่วยให้ฝันหนักกลายเป็นเบา เลขเด็ดเพื่อความเชื่อส่วนบุคคล เลขที่มักเกี่ยวกับงูใหญ่และการรัด คือ ห้าหก ห้าเก้า แปดเก้า หรือเลขเด่น ห้า ความฝันนี้ไม่ได้บอกว่าคุณกำลังจะเจอเรื่องร้าย แต่เป็นสัญญาณให้คุณกล้าคลายปมบางอย่างในชีวิต เมื่อใจเบาลง ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเอง